ขอสี่คำตอบคนละหนึ่งคำตอบเท่านั้นนะคะ มีรถโตโยต้ารุ่นอะไรบ้างตอบแค่คน พร้อมไหมคะ เพราะว่างานของเรามีตลอดทั้งค่ำคืนแน่นอนและคืนนี้นะมีฟรีคอนเสิร์ตด้วยนะ วงแทมมารีนไทย เอฟ ซี
ดูดิดูดิจะเอาจากใครดูดิดูดิเอาดีๆแล้ว ป้าป้า มานี่เลยฮะพี่ๆครับ นะครับผมบอกก่อนนะครับเป็นเสื้อ จี อาร์ นะฮะคอเสื้อ จี อาร์ Collection นะครับตัวนี้นะครับ มีพระเยอะที่สุดในตัวครับพระเยอะที่สุด ครับเขาจะมอบรางวัลกันอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้อง นะครับป้องกันสนิมนะครับฉีดเครื่อง เอาจริงนะไม่มีใครมองรางวัลหรอกตอนนี้ โดยเฉพาะตัวกลางก็เงียบเงียบแต่เช้าแล้ว พลัสนะครับผม
โอ๊ตพลังสอง เค ดี ครับ
เอาละครับ จะว่ากันอะไรไม่ได้กู ที่จังหวัดสงขลา
จังหวัดปทุมธานี
ไม่ใช่
ไม่ได้ครับ
นี่
ดูครับ
ถือว่าเป็นรีโวคันเดียวในรุ่น
ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับพี่
เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาต
ครับนะฮะขอบพระคุณนะครับ บี เค Crush ด้วยนะครับต่อไปครับจะเป็นนะครับ Dex Oil นะครับชุดน้ำมันเครื่องและน้ำยาล้างหัวฉีด ทุกจังหวัดเลยนะ
หมายเลขสี่สิบห้ารอ standby อยู่แล้วนะครับ
ดูดีมากดูดีนะ แต่ว่าอย่างนี้
ครับล้อไม่หมุนนะ ไม่เบิร์นแล้วนะ
วิ่งแปดจุดสามศูนย์สี่ โอ้โหคุณพุทธไม่ดีครับ มาดู โอ้ต่อเกียร์ไวครับ ต่อเกียร์ไวไปครับ ไอ้เส้นละพันแปดนะ
เออเส้นละพันแปด
แล้วเขาใส่เส้นเท่าไหร่
เส้นละหมื่นแปด
เออแค่ราคามันเท่ากันนี่
ดูดีครับ
อู่ช่างน้องสีชนครับแซมไวลิ่งครับบอลต้านครศรีครับแปด
โอ้โหครับหกจุดเจ็ดหกศูนย์ครับแซง
โอ้โหหาดใหญ่ครับรถกองซิ่ง พลังเคดีครับ
ดีพี่ขวัญ
เอาละครับโอลิฟุตสิบจุดแปดสี่หกครับ
ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เอาละครับมาดูครับหมายเลขสองศูนย์หกครับ เอา
อันนี้เขาเรียกว่ายังไงพี่บัน
ดูทรงแล้วน่าจะ
เรียบร้อยครับ
น่าจะลอกเกินว่ะ
ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
โอ้ ดูดีครับหกสิบฟุต หนึ่งจุดแปดสามห้า ครับ
ดูดีครับ
โอ้ย
เอาหนึ่งจุดเจ็ดสองดูร้อยเมตรครับห้า
ดูหกครับ นิดนึงครับ
โอ้แต่ดีถือว่าดีนะ หนึ่งจุดแปดสองหก นะ
ผมจะต่อเกียร์ได้ดีฮะรถเดิม
โอ้ดูดีครับหกสิบฟุต หนึ่งจุดเจ็ดห้าหก เลยครับ
ห้าศูนย์เหมือนกัน